ฮีโร่จะเห่าอะไรนักหนาฮะ เห่าอะไร เอาเห่าเข้าเห่าเข้า แม่ดูแม่ดูแม่ดู ดูสิหน้าเห่าไหม แม่ดูเลยแม่ดูเลย เดี๋ยวให้ดูนะ เดินนะ ดูเดินนะ เดินนะ เดินแบบ ช้าช้า หน้าเห่าไหมล่ะ ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ แต่อิจฉา ดูสิเนี่ย กั้นถนนให้ข้ามเลย น่าอิจฉาไหมล่ะแม่ ดูเดิน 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 ไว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  ไวไว ดูสินะ ไม่มีรีบเลย น่าอิจฉาไหมล่ะแม่ หน้าเห่าไหม